สวัสดีตอนแรกเจ้าพี่น้องสุภสุคนเจ้า คลิปนี้อยู่กับแพรห้าบ้านนานะเจ้าเบาไทยบ้านแล้วก็โชกุนนะเจ้า นี่
เดี๋ยวครับ
หากินยามแลงนะเจ้าวันนี้พามายกยอนะ หากินแรง
ปลาขาว
ได้แล้วเจ้าได้แล้วเจ้าบานแรก
ลงละ
ได้พอหมกบ่ โดดออก
เป็นอย่างไร
ยินไข่
เย็นไข่ ถ้าจ้าจ้าฮะ มาลุ้นกันลุ้นกัน เป้ก็
อ่าได้อยู่ ได้ได้ปลาหอย โปจะไล่ปลาตอนมันหนีก็ได้ โอ้โห อ้าวหลอดเหไปแล้ว
ได้ก็
เออกุ้ง
เออเอามาเอาใส่ไป
กุ้งฝอยอุ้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 ย มีปลาอยู่นั่นตัว อ้าวหล่นไปละ
เอ๊ะมันบ่เข้า
พอได้กินก่อนนี้ <laughs> สองคนปลาลูก
นี่นี่นี่อ้าวหลอดเฮ้ยปลายังอู้ปลากระดี กระดี เฮ้ยปลาใจปลาใจว้าวไม่กระดีนี่มันสวยจัง
เอาเอาเอาปลาปลา
เฮ้ยกระดีนี่สวยมากอย่าไปเลี้ยง
ปลาปล่อยไว้ ปลากระดีเจ้า อ่ะเก็บเล็กผสมน้อยไป
อ่ะ อืม
เกี่ยวกัน แล้ว
พี่เข็ม
อีกตัวหนึ่ง
อุ้ยปลากระโดดออกโอ้เสียดาย ต้องยกเร็วๆมันจะออก
อืม
โอ้ได้กุ้งมาเพียบเลย
ฮะ กุ้งเพียบกี่ตัว
อืม
เดี๋ยวไปผสมหน่อยไปเนาะ
อืมอย่าให้มันตายดิปลานี่ ยกเร็วๆเดี๋ยวมันลุดเดี๋ยวมันลุดเดี๋ยวมันลุดอ่าได้แต่
น้องนี่ถ้าจะมีคนมาหลอบนั่นแหละ เขาถ้าจะมาลงแล้วล่ะ
มีรอยเท้าอยู่
อืมอืม กุ้งกุ้งกุ้ง เต็มตัวแล้ว
ไม่อยากได้เลย
ฮะได้กี่ตัว อู้อ่ะอ่ะ
จับจับให้ดู
ไม่จะจับจะได้เนาะ ยกยกยก หอยไม่ไหนก่อน เอายกหน่อยมันทันอยู่แก ปลาขี้
แม่ลองยกกันละมั้ง
เออ
อืมนี่ มันมาแล้วอืม หัว อ๋อ
ปลา รอบนี้มันหลายตัว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ปลายังลูก
เดี๋ยวเอาหอยเดี๋ยวฉันนี่ก่อน
พ่อลูกยกไม่ขึ้นพ่อ ลูกยกเอาปลาไม่ขึ้น
มันจับข้างเดียวเหรอเนี่ย
มีหอย
อุ้ยอุ้ย
เดี๋ยวปลาปลาออกปลาออก
เฮ้ยรอดไปละ รอดไปหมดเลย ไปยืนยกฝั่งนู้น
ยืมฝั่งดูไหม
เดี๋ยวพ่อไปไล่หมู
บอ
งมแล้วเจ้า
อ๋อ
ฮะ ฮะ
อืมไปหมด แค่ตัวเดียว ก็ดี
งม งมเอาท่าจะเวอร์กว่านะ มาเรื่อยๆเอาละ ปกติไปท่ายังกินเอ็ม
โอ้ หลายแท้
ฮะ
กุ้งก็หลาย
ว่า หาแนวมาดักกุ้ง
โอ้ไม่ต้องยกแล้วชกเว้ย
เออแม่ก็ว่าแหละ
งม งม นี่ นี่จะปลากระดี
อืม ถ้าได้ตากแป้งปลาเกลือแล้วก็เนี่ย
อยู่ไปใกล้ๆเด้อ
นี่ นะได้ละ
กุ้งก็มี
คือเราไปงมมั้ย
ครับครับลองงมก่อนเลยละอัน ลองมาล่ะ
เดี๋ยวนะขอยกสักคำ
ไม่ไล่ออกไปแล้วนี่
อันยอมันแบบปตาห่างนะ
เก็บกุ้ง
เดี๋ยวซื้อเราไปงมละ
เออ
อืมอืม
งมขอบขอบลูกมันอยู่ริมริม
โอ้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 
โอ้โห
ได้ละ
ดีตัวดิ
ได้ละ
หืม
อืม
หืม
หลุดมือไปหมด
เปลี่ยนแผนจะงมดีกว่านะเจ้านี่ได้กินกว่า ปลากระดี กุ้งก็หลายนะ ฮะได้ค่ะลูก
กุ้ง
มา นี่
โอ้ โหกุ้งโคตรเยอะ โอ้ปากกะดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวข้างหน้าเอาหิงมาดีกว่าเนาะ
ดูมันจะมีสวิง
แม่ หัวเข้านี่ ได้
เปลี่ยนเปลี่ยนแผน เปลี่ยนแผนนะ ยกยอไม่ไหวแล้วมา งมมาดีกว่า ฮะ นี่ ที่ได้หลายๆตัวเลยเจ้า
โอ้โห อืมให้ไปสองตัว เฮ้
ฮะ
อุ้ย
โอ้ นั่นกล้องยาวแล้วน่ะ จับเอาจับเอาเลยเจ้า
โอ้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 
ม้วน
ได้ไปหมก
ฮ่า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 
หลุดมือ
อืมได้ละ
โชกุนมีแต่รุ่น
โอ้โอ้ไปแล้ว อืมได้ละ อ่าฮะ เว้ยหัวสัตว์ ไอ้บนมือข้าหลัก
นะ ปลากระดีเจ้า อ่ะอันนี้ก็ อ่ะ
กุ้งน้อย
กุ้งไหล หอยได้ไหมหอยได้เอานะ หอยตายได้
โอ้โห เฮ้ยเข้ามือแล้ว
นะได้ก็ลูก
เอ้ยอยู่ข้างในนั่น
แม่บ้านเตรียมไม่เอาหิงไม่ดีกว่า
กุ้งเพียบ
กุ้ง มีกุ้งกับปลานะเจ้าปลากระดี อ่า
จะเอาแหยอมาทำไมล่ะเนี่ย
ใส่กุ้ง
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เก็บเอากุ้ง
โอ้ยนี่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  แม่
ได้กี่ตัว
หลายตัวอยู่นะมันอะ ได้เยอะกว่ายกย่อย <laughs> งองอมาได้หลายหลานยกยอ มามาลุ้นด้วยกันนะเจ้า
อุ้ยอุ้ย
มาดูสองพ่อลูกหาปลานะเจ้า
โอ้ย
เอามันมาใกล้
นี่นี่นี่ได้ละ
ได้แล้ว
โง่ได้ป่ะ พอดีหน่อย ไอ้
กุ้งกุ้งก็ยัง
โอ้โอ้ปลากาด
ฮะ
ปลากาดมั้ง
ประกาศ
ดูก่อนปลากิมปลา
นะได้ปะ
โอ้
โอ้ยหลุดมือ นี่ กุ้งหาง
หลังจากที่เขาเปลี่ยนแผนนะเจ้าเนาะจากยกยอหรือว่า วานแหงมมาเช้านี่ ได้มุกละ เป็นปลากระดีกับกุ้งฝอยนะเจ้า เป็นกุ้งฝอยนะเจ้า ฮะเจ้าคุณได้อย่างไรลูก
อ้าวแม่เดียว
มีไหนก่อนนะหอยเปล่าก็หอยมีไหน
แม่
กะ ไหน
แม่ไป
หอยเงียบ
โอ้โอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ระวังหอยบาดมือนะ
อืมได้แล้ว
เออหอยใหญ่ ดูพี่น้อง อยู่มันมาค่อนกี่มกนี่กะสองแกนกันเลย หมดยัง พอยัง ฮู้ฮู้
โอ้ได้แล้ว
อู้ ป้าตอนนี้มีบอกอ้วนเต้อ้วนว่าลูก โมงเดียวสามแกน แล้วคำเลี้ยว ฮะได้ปลา
ไปจะไปเข้ารอแม่
ฮะได้ปลาได้กุ้งเจ้า
โดด พริกจีหอมจีครับผม กอกครับผม
ใส่มะกอกเจ้า
อืมแจ่วกุ้งแจ่วดิบใส่ประกอบ อืมหน่อยนี่คือทรงเดะ
ได้ปะ
อืมหอมอยู่ได้ น้ำปลาแดกน้อยหนึ่งครับผม น้ำปลาครับ เกียร์บ่ใส่ครับผมย่านเค็มครับ
ปรุงชูรส
ผง ผงผงนัวครับนี่
นัวแซ่
นี่กุ้งงมมาครับผม
อืม
เก็บ <laughs> เก็บเอาได้หลายเติบอู้เต้นไปแล้วตัวนี้ อ่ะตำมาเลย มีพริกป่นบ่ ใส่พริกป่นครับผม อ่ะเพิ่มสีสันครับอันนี้พริกแดงมันบ่มีครับ
มันเป็นห้องต่ำกุ้งจ้ะค่ะเจ้า
เจียว
แจ่วกุ้งกะ
เจียวดิบ
อืม
ราคาชิมมันก่อนเด้อ เดี๋ยวเดี๋ยว พริกแดงบ่มีเดี๋ยวนะอ่ะชิมเบิ่งครับมันนี่
เป็นไง
จางหน่อยหนึงเดี๋ยวเอาน้ำปลา อ่ะพอ อาจจะเรียบร้อยแล้วมัน ตามนี้ กรอกนี่ใส่เบอร์รส อ่าใส่ลงไป เรียบร้อยครับผมสุดท้ายครับ ต้นหอมผักชีครับผม
โอ้ยน่ากินขนาด
อ่าเสร็จเรียบร้อย เจียวกุ้ง
อืม
นี่
เอาไฟเอาใส่เอาหัวมันออก อืม
อ่าพอได้เร็วแรงครับผม เรียบร้อย เห็นบ่
ใส่แล้วปลาทอด กรอบ มากินข้าวด้วยกันเจ้านี่
นะ
กับข้าวหลายอย่าง
กินข้าวน้ำกันครับผมก้อยกุ้งหอยแจ่วกุ้งใส่บักกอก
เจียวกุ้ง นี่แพงขอชิมแล้ว อืม
อืมเหมาะนะ
อืมข้าวหอม
อืม
อืม
แบบลูกทุ่ง <laughs>
เผ็ดนะ
น่าขนาดร้อนน่ะแล้วตาเพียง
เป็นเด้ ลำบ่ มาเด้อเจ้าพายุใกล้เจ้ากินข้าวแลงตะกันนะเจ้าเนาะตอนนี้อยู่ที่ทุ่งนานะเจ้า อืมกับข้าวบ้านๆเฮานะเจ้า กินปลากินปูตามบ้านเฮาเนาะ <laughs> เอาละเจ้าสำหรับคลิปนี้นะเจ้าก็คงต้องขอฝากคลิปไปเพียงเท่านี้เจ้า หากชอบก็ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์นะเจ้า กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันเจ้า สำหรับวันนี้แพงและครอบครัวขอตัวลาไปก่อน สวัสดีเจ้า
สวัสดีครับ
ครับ